ครับของมักของชอบคือขนมถังแตกเด้อพี่น้องแต่
ว่าแต่เป็นงาน
มาเบิ่งกันครับว่าเฮาไปเที่ยวเมืองอุดรมาเราได้ขนมอิหยังแหน่เนาะนะครับ ของฝากของต้อน
ขนมหม้อแกง จากเพชรบุรีอ่ะ อันนี้ก็ สี่อันร้อยนะครับ อันที่สองได้ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง <laughs> ถุงสองร้อยห้าสิบ อันที่สามได้อันนี้ครับ เกาลัดนะครับ เกาลัดเยาวราชนะครับ อันนี้ข้อพิเศษของเพิ่นก็คือไอ้เกาลัดนี่ก็คือ เพิ่นสิมีแนวให้หยุมพร้อม <laughs> เพิ่นสิมีแนวมาให้หยุมพร้อมนะครับ
จักเขาใส่จั่งใด
พี่น้อง อันนี้บ่เคยกินจักเทื่อเอาหยุมแบบนี้เด้โคมลงแล้วก็หยุมออก แบบนี้ครับ นี่หยุมเอาเปลือกมันออกเอา นี่ครับแบบนี้ครับเกาวิธี
จักแม่นบ่แม่น
<laughs> บ่เคยเฮ็ดเด้อนี่ น่าจะน่าจะจังซี่คิดว่าเดี๋ยวเอาไหม
คิดว่า
บ่เคยกินจักเทื่อเกาลัดแบบเฮ็ดกินเองนะ มีตั้งแต่เอาแขวกัดโลดบ่บ่เคยใส่แนวหยุมแบบเทคนิคแบบนี้มาเทื่อโอ้มันต้องแกะแบบนี้ล่ะนี่ เดี๋ยวได้เอาไหมอีกอันนึง
อ๋อ
แกะทั้งข้างแบบนี้ล่ะคมลงปึ๊บ ปึ๊บนั่นได้แล้วเห็นบ่นั่นเอาไม่บ่ นะครับเขาเจ้ามีอันนี้มานำ อันนี้ก็คือเกาลัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอา
อ๋อ เห็นแล้ว
นี่เห็นแล้วเนาะ อันสุดท้ายครับ แนวแนวมักได้ขนมมาคือ ขนมถังแตกครับ ถ้าไปไปงานทุ่งหรือไปงานหยังกะยาต้องได้มาตลอดคืออันนี้ครับ ของมักของชอบคือขนมถังแตกเด้อพี่น้องถ้า
ว่าแต่เป็นงาน
ว่าถ้าเป็นงานคันคันมันเข้าเจ้าเฮ็ดแซ่บนี่ก็คือคันเนื้อแป้งมันแซ่บนี่มันสินุ่ม หอมหวานอันนี้ซื้อมาฝากผู้เฒ่านำนะครับ อันนี้ก็สิแบ่งไปฝากผู้เฒ่า หนึ่งอันแล้วก็เอานี้ไปฝากผู้เฒ่าคือกันนะครับ อันนี้จะไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ นะครับ อันนี้ก็จะถือไปฝากผู้เฒ่าเลยนะครับ